สงสัยไหมคะว่าชาวบ้านเขาทำอะไรกัน
คลิป
นี้จะมาเล่าให้ฟัง เป็นประเพณีของบรรพบุรุษแต่สมัยนมนานนานนานมาแล้วแค่ไหนก็ไม่รู้จ้าตั้งแต่จำความได้ในวันสงกรานต์ของทุกปี
ตั้ง นาน เพราะ
ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันศาลากลางหมู่บ้าน
ที่
เพื่อร่วมประเพณี ชาวบ้านเรียกกันว่า
ออดกระแตะรอบสรุ
ซึ่งเป็นคำในภาษาส่วยที่เรียกว่าภาษากุยหรือภาษากวยว่าโกยดินรอบหมู่บ้านจ้าคล้ายๆประเพณีแห่ทราย
แปล คล้าย
หรือประเพณีก่อเจดีย์ทราย โดยแต่ละคนก็จะเตรียมดอกไม้และธงหรือท่องในภาษาส่วยทำมาจากใบมะพร้าวอ่อน
เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
นอกจากเตรียมธงแล้วก็ยังมีธูปเทียนและอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับใส่ดิน
อุปกรณ์
ไม่ว่าจะเป็นขัน ถังหรืออะไรก็ได้จ้าเดินรอบหมู่บ้าน
ก่อน
ได้นิมนต์พระสงฆ์มาสวด ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นการเสริมสิริมงคล และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากหมู่บ้านจ้า
และแล้วก็ถึงเวลา
เดินแห่รอบหมู่บ้าน ในระหว่างเดินก็จะมีขบวนแห่แบบนี้จ้า เป็นเสียงกลองทั้งยังมีเสียงเพลงจากรถแห่ข้างหลังด้วยรุ่นหรือใครที่มักม่วนอยู่ข้างหลัง
อีก เด็กวัย ก็ไปเต้น
ส่วนป้าๆอย่างเราก็เดินตามขบวนแห่แบบนี้ข้างหน้าละกัน เดินมาเหนื่อยๆ มีน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟให้ถึงที่ เป็นมุมน่ารักๆของชาวบ้าน น้ำใจงดงามขนาดเนี้ย หาซื้อไม่ได้นะทุกคน อากาศร้อนๆและเหนื่อยๆแบบนี้ ก็ได้น้ำเย็นๆแล้วชื่นใจ
ดื่ม
ได้ดับกระหายคลายร้อนไปอีกขอบคุณมากๆเลยจ้าโอ้โห
ขอบ โอ
ไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนคนก็ยังสู้ไม่ถอย
ทุก
แต่ในระหว่างเดินก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะเขามีขบวนน้ำใส่รถซาเล้งนำทีมโดยวัยรุ่นฟันน้ำนมในหมู่บ้านฉีดน้ำให้กับผู้เดินขบวนชื่นและชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
เพราะว่า ขน คอย สด
เอ้า ลืมเล่าในส่วนของธงอีกเรื่องที่เราทำมานะคะ
ธง
ก็จะทำมาทั้งหมด เก้าธงด้วยกัน เพราะว่ารอบหมู่บ้านจะทำที่สำหรับโกยดินทั้งหมด
กัน
เก้า จุดนั่นเองจ้า พอมาถึงแต่ละจุดก็จะมีพระสงฆ์คอยทำพิธีให้สำหรับพิธีตรงนี้
สำ
ชาวบ้านก็จะนำจตุปัจจัยหรือว่าเงินนั่นเองมาใส่ในถุงของธงค่ะ ธงที่เราเห็นสีแดงๆทำมาจากผ้าขาวม้า เป็นฝีมือการตัดเย็บของแม่ๆในหมู่บ้านจ้า เมื่อใส่เงินไปในธงเสร็จแล้ว
มา
ชาวบ้านก็จะทำพิธีโดยการปักธงขึ้นข้างบนแบบนี้เลยจ้า เมื่อปักธงหลักเสร็จแล้ว เราก็จะนำธงที่เราทำไว้มาปักลงในดินทราย เสร็จแล้วก็โกยดินทราย ใส่ไปในถังที่ตัวเองเตรียมมาจ้า ในส่วนของตรงนี้ใครจะโกยดินไปมากไปน้อยก็แล้วแต่นะจ๊ะ เพราะทั้งหมดมีเก้าจุด ส่วนเราโกยแค่จุดละกำก็พอกว่านี้จะทำให้หนักเดินไม่ไหวแน่นอนจ้า
มาก
เราก็จะทำพิธีแบบนี้ทั้งหมด เก้า จุดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงจุดสุดท้ายเอาสลินห้อยไปเลย
อ๋อ ลืมพูดถึงอีกอย่าง
ในประเพณีนี้ก็จะมีการเดินเส้นด้ายหรือเดินสายสิญจน์รอบหมู่บ้านทีมโดยผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วย
นำ และก็ชาวบ้านบางส่วน
ช่วยกันโยงสายสิญจน์รอบหมู่บ้านเลยจ้า
พร้อมทั้งเตรียมจุดโกยดินทั้งหมด เก้า จุดให้ด้วย
นี่ก็เป็นประเพณีสงกรานต์ที่เรียกว่าออยกระแตะรอบโสรเป็นประเพณีโบราณที่สืบสานมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษส่งต่อให้กับรุ่นสู่รุ่นจนถึงรุ่นของเราในปัจจุบันจ้า
ก็ถือได้ว่าเป็นประเพณีโบราณขนาดแท้เลย ใครที่อยากชมประเพณีโบราณแบบนี้
ก็สามารถมาร่วมสนุกในประเพณีนี้ได้จ้า
ที่บ้านปงตึก ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ
นอกจากจะได้สืบสานประเพณีโบราณของบรรพบุรุษแล้ว ก็ได้เห็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสนุกสนาน ความร่วมมือร่วมใจ ความสามัคคี และความมีน้ำใจของคนในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้แล้ว หมู่บ้านของเรายังคงอบอุ่นเสมอ
รู้สึกถึงความเป็นกันเอง และสัมผัสได้ถึงความขลังของประเพณีโบราณนี้ด้วยจ้า
ความ
ขลังขนาดไหนก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าให้มักมอง มาที่นี้อย่าลืมพูดคำนี้นะคะทุกคน